เดี๋ยวล้างมือกับจ๋าลูก นี้ล้างแล้ว
มีปลาด้วยลูก
ไม่ให้อาหารปลาแต่มันร้อน
ใช่เหรอลูก อาหารปลาใช่ไหม
อาหารปลา
20 บาท ใส่ในกล่องมาใส่หมวกหน่อยก็ได้นะร้อน
โรยไปเลย
มาให้อาหารปลาโอ้โห ปลามาเต็มเลยนะวะ
ระวังระวังลงไปในน้ำลูก
ปลามาเต็มเลย
มีตรงนี้ก็มี
ปลามาเต็มเลย
ไม่ต้องสะบัดเดี๋ยวค่อยล้าง
เอาจากโน้นนะลูกจาก ในถุงแม่
นี่ นี่นะ
อยากโยนในนี้
โยนสิ
โอ้โห
น้ำนะ ไม่ต้องสะบัดมือเดี๋ยวค่อยล้างทีเดียว ทำดีๆระวังตกน้ำ
อยาก
ใหญ่มาก ขอให้ของ
เดี๋ยวเราให้มันกินทีละนั่นก่อนดู
ให้กินทีละชิ้นลูก กระต่ายสีน้ำตาลตัวนี้
อยากจับ
ไม่ได้ไม่ได้เผื่อเดี๋ยวมันจะกัดลูก
<laughs>
มันกัดไม่ได้นะเขาเขียนแล้วระวังกระต่ายกัด
อ๋อ ระวังมันกัดลูกมันอาจจะกัดได้ มันตัวโตแล้วลูกระหว่างมันกินอยู่เดี๋ยวมันจะกัดเอา ไม่เราไม่ได้เลี้ยงเอง
เขาเขียนว่ามันจะกัดไง
ตรงนั้นกระต่ายขี่
ไหนดู
<laughs> ตรงนี้เหรอ <laughs> มาดูกระต่ายนะกระต่ายเยอะเหมือนกันนะ บรรยากาศ คนก็เริ่ม ออกมาเที่ยวกันเยอะขึ้นนะ
พอแล้วสามอันก็พอไป
พอแล้วลูกตัวนี้น่าจะอิ่มแล้วเดี๋ยวไปดูตัวอื่นต่อ
อยากให้ตัวสีดำ
ได้ข้างในเหรอคะ
โยนเข้าไปเลยลูก
ได้มาแล้วลูก มันมาแล้วลูก
โยนเข้าไปสิ
มันไม่กินแล้วมันอาจจะอิ่มก็ได้นะ โยนไปข้างในนั้นดูสิ กินไหม
นี่ไง
กินไหมโอ้โหโยนไปเลย โอ้ตัวสีเทานั้นใหญ่มากเลยนะ
ไหน
นั่นไงที่มันกินอยู่น่ะ โอ้ โยนไปอีก
อึ้ง
<laughs> ตัวต่อ
ลูกให้ตัวสีดำมากสิลูกสีดำมันดมมันหาไม่เจอที่ยาวาโยน่ะ
<laughs>
โยนแรงไปมันหาอยู่ลูก
เดี๋ยวมันก็เจอไม่เป็นไร เอ้ยแม่นมอาหารละ
อันไง
ให้ไหมให้ไหม
ให้มันกินหน่อยลูก
เอ้ยเก่งมากมันมองไม่เห็นนะลูก
นี่ไง
นี่ลูก เห็นยังลูกนั่นไง ข้างในกินอีกไหมตัวสีเทากินอยู่นะ เคี้ยวตุยตุยตุยเลยอะ น่าจะอิ่มแล้วนะ
ว่าให้สีดำขาวบ้าง อยากให้สีดำอ่ะ
ร้อน
ไม่มี
อิ่มเลย
ตัวนี้อ้วนมาก
อิ่ม
ตัวนี้อ้วน
<laughs>
อ้วนหนึ่งก่อน
มาก
อยากให้ตรงนั้น
ไปเข้ามาเข้า ไปให้ข้างในเดินไปข้างในบ้างลูกไป
นั่นตรงนั้นตรงนั้น
ตัวที่ยังไม่ได้กินไงไหม
โอเคตรงนี้เยอะแล้วลูก
หมดแล้ว
นี่อ่ะสั่งพ่อต่อ อันนี้ไงลูกนี่ตัวนี้เหมือนจะหิวอยู่นะเนี่ย
ไหนอ่ะ
นี่ไง
นี่ไงแม่
โอ้ยใหญ่มากตัวนี้ใหญ่จังเลยลูก
เดี๋ยวนี้กินเยอะ โยนไปแล้ว นี่ไงลูกกินไหมตัวนั้นอ่ะ
ไม่กิน
เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ กินไหม
นี่
อ๋อกินนี่
ไม่นอนอยู่
อ๋อนอนอยู่
บ้าง
ให้ หมดยังลูก อ๋อมีอีกเยอะเลย
ฝั่งโน้นละลูก
นี่ไงตัวนี้น่าจะกินอีกนะเนี่ยนี่ไง กำลังกินอยู่เนี่ย วางเลยลูกวาง
มันจะมาหาแครอทไง เอาจุ๊บเนี่ยนะมาให้มันสิ
<laughs>
จะมากินแครอทหนูไงลูก
ให้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร มันอยากกินแครอทนาวาไง
ตัวอ้วน มากเลยอ่ะ ว่าให้ตัวอ้วน
ตัวอ้วน
ว่าจะให้ตัวไหน
หมดละ
หมดแล้วไป
โอ้ย
ดูม้าต่อ ไป นกแก้วกันลูก ข้างหน้าเป็นกรงนกแก้ว ต้องกดแบบ05ดีกว่าจะสวยกว่านะ นี่ไงนกแก้วลูก ไปด้านหน้าไปด้านหน้ามานี่เข้าทางนี้ จอดรถไว้ที่หินเลยหินสีขาวเนี่ย ไปกัน
ดีตรงนี้ไม่ร้อน
ฟึบโอ้โหอากาศดีจังเลย
ลงมาหน่อยนกแก้ว
นี่ไงนกแก้วไหนอยู่ไหนอยู่ด้านบนโน่น
เพิ่งมาใหม่ ตัวนี้เพิ่งมาใหม่เลยนะ
นู่นนู่นตัวโตลงมาแล้วลูกนั่นน่ะเอาปากมาแล้วเนี่ย เห็นไหม
เพื่อป้อนตัวขาวด้วย
ทางนี้ลูกทางนี้
เบบีเลยตัวนี้ ขอหน่อย
นี่ไงตัวนี้ยังไม่ได้เลย
เนี่ยทางนี้ ให้เขาลงมาข้างล่างก็ได้ลูก
<laughs> เยอะเลยมาเยอะเลย
อ่ะ
อยากกินไม่อยากกิน
โอ้ตัวนี้ก็คาบมันเนี่ยอยู่เนี่ย มันปีน ตัวนี้เนี่ยคาบอันนี้น่าจะหิวนะ มันก็ โอ้ยมัน
อ๋อจะแย่งกัน
อ๋อมันมาเยอะแล้วอ่ะมันอยากกินมากเอาให้ตัวนี้หน่อยตัวนี้หิว ลูก
มันแย่งตัวหนึ่งน่าจะหิวน่าดูเลย
ซื้อมาเองก็ดีเหมือนกันนะที่รัก
ใช่ใช่โอ้สวยมากเลยเยอะเลยมากินนาวา ป้อนมันมาเยอะเลยลูก
ไม่ก็มันเห็นอาหารก็เลยมา
เอาให้ตัวนี้หน่อยตัวนี้มันจะไปแย่งเพื่อนเมื่อกี้
มันกินเบาลูก กินเบา เดี๋ยวให้มันตรงนี้แหละมาถือมายื่นเบาๆให้มันก็มาละ ยื่นเบาๆนี่ข้างล่างนี่ลูก มาแล้วนี่ไงให้เดี๋ยวเบาๆให้เบาๆ กินง่ายๆมันกินเบาเห็นไหมนี่ยื่นตัวนี้ตัวนู้น โอ้โห
ปากโดน
มันกินเรียบร้อยตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย
อยากให้ตัวนี้
นี่
โอ้ย
โอ้ยนี่ตัวบนตัวบน โอ้โห มันกินเรียบร้อยนะเนี่ย ไหนมันไม่กัด
อยากให้ตัวเขา
ตัวนี้ตัวนี้ก่อนตัวนี้ ตัวเทาเดี๋ยวพ่อให้เองมันสูง
เขาก็อุ้มไง
ตัวเทา ตัวเทาตัวเทา
แดง
เอาตัวล่างพ่อให้
อยากให้ตัวล่างเอง
แต่ ไอ้ตัวล่างไอ้ตัวล่าง โอ้
พ่อ
ครับ
ไปดูม้าแคะ
มันเป็นอะไรอะนาวาวะมีกี่ตัวเนี่ย มี6ตัว ตัวมันแน่นดีเนาะ มันน่าจะเป็นห่านนะ
1 2 3
อ๋อไม่ใช่ห่านจะตัวยาว
คอมันจะยาวกว่านี้
เหมือนที่บ้านนี่น่าจะเป็นเป็ดพันธุ์น่าจะเป็นพันธุ์ต่างชาติมั้ง
โอ้ยมันกินขน
มันกำลังเงียบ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 เพราะว่าจะได้สะอาดไง
พ่ออยาก
นี่ก็ทำร้านบรรยากาศดีขึ้นนะดูบัวเนาะ
อยากไปดูม้าแคะ
ไปดู
ออกทางนี้เนี่ยที่เรามันมีแบบ
ถ่ายเอาถ่ายไปเรื่อยๆทำเพิ่มเติมใช่ไหม
น้องว่ามันมีแบบอะไรนะเขาเรียก ว้าอย่าชนเป็ดนะ
<chuckles> อ๋อ โอ้ยเป็ดอ๋อนี่เป็ดมากินอาหารลูก นี่ไงไม่มีใครไปป้อนบอกเอามากินเองก็ได้ อ๋อนี่คืออาหารกวางนะแต่ว่าเป็ดมากินแล้วตอนนี้ <chuckles> นู่นกวางข้างหน้าเป็นกวางลูก อันนี้จะเป็นกรงของกวาง
แพะจะอยู่ฝั่งที่เราไปซื้อกาแฟป่ะที่รัก
แพะอยู่ฝั่งโซนนู้นอ่ะ
ก็ให้ลูกเลี้ยวไปทางนี้ไหมล่ะ
ไปลูกอันเดี๋ยวค่อยมาดูไปดูเราจะไปดูม้าก่อนใช่ไหม
มาเลี้ยวไปทางนี้มาลูกมา
ไปม้าไปทางนู้น ตามแม่ไป
อยากไปดูม้าแคะ
เป็ดกับขึ้นไปทางนี้ไหม ไป
ไปลูก ไปเลยถ่ายไปกับม้าเลย
แล้วนึงก็อยากเอาไปนั่ง
แค่มีม้าตรงนี้ไป
นี่ไงมานั่งตรงนี้ลูกเย็นสบายมาเลย
ว่าตกน้ำ
ไม่ต้องกลัวนะ
นั่งคู่กันนั่งคู่กันเรานั่งตรงนี้ เรามานั่งตรงนี้
ลูก
โอ้โห สบายลมเย็นสบายเนาะวันนี้
กับ
ที่แล้วน้องถ่ายรูปให้กับลูกมา
มาดูมาแคะ จับได้ลูก จับขนมาดูสิ โอ้ยขนมันเป็นไงรู้สึกยังไง
นิ่ม
นิ่มเหรอมันไม่แข็งเหรอลูก มาแคะมาแคะกำลังกินหญ้า
พ่อก็ลองจับ พ่อลองจับดู
อืม
ไม่ตก
ไม่ตกลูกนะตกใจ
<chuckles> ลมเย็นสบายเนี่ย อากาศดี
โอ้โหมันนิ่มมาก
จับหูเลยเหรอลูก
<laughs>
<laughs>
มันจะมากินกระปู
มันดมนาวา <chuckles>
มันไม่กินกระโปรงลูกมันคันมันเอา
<chuckles> อ๋อมันจะถูนี่มาถูถูไหม อันนี้อากาศดีเนาะเย็นสบายเนาะ ลมเย็นสบาย ไปจับตัวโน้นไหมตัวดำตัวสีดำข้างบนไหม
ชอบตัวนี้
ชอบสีน้ำตาลเหรอ
อยากลองไปจับตัว สีดำมันไม่ยอมให้จับ
อะไรจับสิ
แต่เรามาเราไม่เคยลงมาตรงนี้นะที่รักนะ
อย่าง
ใช่ใช่
โอ้หูยาวมาก
อย่าไปจับหูมันสิลูกมันไม่ชอบระวังนี่นะไม้ไผ่
<chuckles>
อยากไปนั่งขี่ม้า
ไปไปกี่
ที่รถจักรยานนาวาค่ะ
ไปไป
ไปขี่ที่เดิมเลยลูกไป
นี่เดี๋ยว อ๋อจะไหม ขี่ควบควบ ปุ๊บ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 
ถึงยัง
เดี๋ยวไปที่จักรยาน
อากาศดีโล่ง
เราจะไปตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มีที่รัก
โอ้โห วิ่งเล่นสนุกเลย อากาศดีไปซื้อกาแฟมากินตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย
ฝากซื้อโยเกิร์ตได้ไหม
อยากกินโยเกิร์ต
นะลูก ยืดเลยแม่ อ๋อนี่ไงมันแทะ
โอ๊ย
มันดึงเลยอ่ะ
อุ้ยระวังระวังโดนบาดมือลูกนะเจ็บไหม
เจ็บอ่ะเจ็บไหม
ไม่แพ้มันกินเลย
กินแรงอ่ะ
ไม่นาวาต้องปล่อยสินาวาจับไว้แล้วนาวาไม่รู้ตัวหรอมั้ง
จับ ปล่อยมันจะดึงมันจะดึงเห็นไหมมันจะกินยอด เนี่ย มันจะดึงหน่อยลูกเพราะมันจะดึงเพื่อจะให้ใบมันหลุด นะ
น่าจะอิ่มแล้วล่ะลูกไม่มีใครมาเลย
อ่ะลูก
ที่รักฝั่งนี้เขาทำเพิ่มเหรอ
โอ้ตรงนั้นมันไปนอนอยู่
ไหนอ่ะ
เนาะ
ใช่เขากำลังจะไปตัดเสื้อ ดึงมาตัวไหนจับกับพ่อจับกับมือพ่อพ่อช่วยดึง นี่มันจะดึงเห็นไหมมันจะดึงเฉพาะใบ